ครับพบกันอีกแล้วใน EP ที่ 11 สำหรับรายการพระลึกลับพระหาที่มายาก พระแปลก พระที่ไม่ใช่สายตรงก็ไม่มีทางรู้เลย ว่าเป็นพระที่มาจากไหน จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องนี้ได้รับความรู้ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าวเมื่อท่านพบเจอจะได้ไม่ปล่อยหลุดมือไปในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริงหรือโดนกินตับปล่อยเช่าในราคาที่ถูก เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว เพราะบางองค์เป็นพระเก่าหายากและมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อก็สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือ10อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับพระหายากในชุดที่11อันดับที่1พระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการพิมพ์ขุดสะเล็ก พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2464 วัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกมีมากมายแต่ที่เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมและเป็นที่นิยมของนักสะสมที่สุดเห็นจะเป็นพระหลวงปู่เผือกรุ่นขุดสะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดสมุทรปราการและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ท่านได้พัฒนาและปรับปรุงวัดกิ่งแก้วให้เจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันและยังพัฒนาด้านการศึกษาทั้งในส่วนของพระภิกษุสามเณรและกุลบุตรกุลธิดาโดยสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมและโรงเรียนประชาบาลและจัดหาครูมาทำการอบรมสั่งสอนอีกด้วย วัตถุมงคลของท่านยังคงได้รับความนิยมและแสวงหาอย่างสูงมาจนถึงปัจจุบัน พระหลวงปู่เผือกรุ่นขุดสะนี้ เนื่องจากบริเวณวัดกิ่งแก้วแต่เดิมนั้นเป็นที่ราบลุ่มแวดล้อมไปด้วยคูคลองที่มีสวนรอบล้อม บริเวณนี้เวลาฝนตกน้ำ ก็จะขังประกอบกับหลวงปู่เผือกท่านจึงได้ดำริจะสร้างโบสถ์ท่านจึงขอแรงจากบรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านละแวกนั้นให้มาช่วยกันขุดดินนำไปถมในที่ลุ่มและปรับพื้นที่ที่จะสร้างโบสถ์ ส่วนพื้นที่ที่ขุดดิน ก็เป็นบ่อเป็นสระใหญ่สำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งซึ่งมีให้เห็นอยู่จวบจนถึงปัจจุบันนี้ ในการนี้หลวงปู่เผือกจึงจัดสร้างพระหลวงปู่เผือกรุ่นขุดสระขึ้นเป็นอนุสรณ์และสินน้ำใจสำหรับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้านที่มีน้ำใจร่วมแรงกันช่วยเหลืองานจนประสบผลสำเร็จ โดยทางวัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย พระหลวงปู่เผือกรุ่นขุสะจัดขึ้นสร้างเป็นหลายเนื้อหลายพิมพ์ อาทิเนื้อผงเนื้อว่านเนื้อชินตะกัวมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์สามเหลี่ยมและพระปิดตาเป็นต้น ผู้ใดมีไว้สักการะบูชาไม่ว่าพิมพ์ไหนทรงไหนก็ถือเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่2เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อโมวัดสามจีนกรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2460 เหรียญหล่อพระพุทธชินราชพระครูวิริยะจิตจารีหรือหลวงพ่อโมธรรมสโรวัดสามจีนหรือวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพนั้นเป็นรุ่นที่ได้รับการยกย่องว่าดีเลิศในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องอยู่ยงคงกระพัน เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนี้มีบางท่านเข้าใจว่าองค์พระพุทธนั้นเป็นรูปจำลองของพระพุทธทศพลญาณพระประธานในพระอุโบสถวัดไตรมิตรซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทององค์สำคัญซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโตสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้ยินกิตติศัพท์ ก็ได้เสด็จมานมัสการและตรัสยกย่องว่า เป็นพระพุทธลักษณะที่มีความงดงามยิ่ง นอกจากนั้นพระครูวิริยะจิตจารี หลวงพ่อโมยังได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรและได้สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมา ในปีพ.ศ. 2460 ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในวันที่ 30 กันยายน ในปีพ.ศ. 2461 วัตถุมงคลของหลวงพ่อโมล้วนมีพุทธคุณเป็นเลิศทุกด้านโดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรีจนมีคำกล่าวกันว่า ใครมีพระหลวงพ่อโมนักเลงโตไม่กล้าแหยม จึงเป็นที่ต้องการและแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ โดยเฉพาะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 3 พระสมเด็จพิมพ์รัศมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กุวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2460 สมเด็จรัศมีกุวัดคลองขอมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกพิธีใหญ่ในปีพ.ศ. 2456 ถึง 2460 ในสมัยนั้นเจ้าอาวาสวัดคลองขอมในขณะนั้นก็คือหลวงพ่ออุ้ม ท่านเป็นศิษย์เอกองค์หนึ่งของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่ออุ้มมักไปมาหาสู่กับหลวงพ่อสุขเป็นประจำ หลวงปู่สุขในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็มักได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกพระที่วัดต่างๆ ในกรณีนี้ก็เช่นกัน หลวงปู่สุขท่านก็ได้มาช่วยสร้างพระเพื่อหาทุนสร้างพระอุโบสถที่วัดคลองขอมในแห่งนี้ มวลสารที่นำมาเป็นส่วนผสมในการทำพระก็ใช้ผงวิเศษว่าน108เกสรดอกไม้ ผลปัตมังผงอิทิเจจากการรบสูตรแบบโบราณ และยังได้นำใบลานเก่ามาเป็นส่วนผสมด้วย ประวัติศาสตร์ส่วนนี้กล่าวกันว่าขณะที่นำเอาตำราใบลานเก่าที่ชำรุดมาเผา หลวงปู่สุขและหลวงพ่ออุ้มก็ได้เดินจงกรมทำสมาธิรอบๆกองไฟ เชื่อกันว่าผงใบลานนี้ให้ผลทางด้านคงกระพันชาตรี เมื่อสร้างเสร็จหลวงพ่ออุ้มและหลวงปู่สุขก็ได้ร่วมกันปลูกเสกเป็นเวลา1ไตรมาสก่อนเข้าพิธีใหญ่ พิธีพุทธาภิเษกพระที่บรรจุในกรุคลองขอม ก็อยู่ในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2456 ถึง 2460 ในสมัยที่หลวงพ่ออุ้มเป็นเจ้าอาวาสนั้น เป็นการปลูกเสกหมู่ครั้งใหญ่ โดยมีหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์จากเขตสุพรรณบุรี ชัยนาทและจากที่อื่นๆที่เก่งๆอีกหลายท่านมาร่วมปลูกเสกด้วย ปัจจุบันพระกุคลองขอมนี้เป็นที่นิยมกันมาก แม้แต่เซียนรุ่นใหญ่ๆหลายท่านยังกว้านหาสะสมและบูชาติดตัว ทั้งนี้เพราะมีพุทธคุณเข้มขลังเอกอุเหลือขนานับ มีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์มาโดยตลอด และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 4 เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อวงวัดบ้านค่าย จังหวัดระยอง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2463 หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายจังหวัดระยอง พระครูวิจิตรธรรมานุวัตรเป็นพระคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญในวิชาไสยศาสตร์โหราศาสตร์และแพทย์แผนโบราณองค์หนึ่งในภาคตะวันออก เป็นพระคณาจารย์สมัยหลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี แต่แก่อาวุโสกว่าและรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี เคยลองวิชากันเป็นที่ชื่นชอบของลูกศิษย์ในสมัยนั้น แต่ชื่อเสียงของหลวงพ่อวงไม่ได้โด่งดังไปไกล เนื่องจากท่านเป็นพระที่รักสันโดษมักน้อยและถ่อมตัว ทำเครื่องรางของขลังออกมาน้อยนั่นเอง แต่ว่าในเขตท้องถิ่นหรือเขตใกล้เคียง ชื่อเสียงของท่านเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในวงการ ท่านเคยไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกกับสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์ที่กรุงเทพมหานครในสมัยนั้น หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายจังหวัดระยองที่กล่าวถึงนี้ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย และเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อวงแห่งวัดบ้านค่ายนี้ปัจจุบันเป็นเหรียญที่หายากมากๆเป็นเหรียญในตำนานของคนระยองหลายๆคนอยากมีไว้ครอบครองแต่ด้วยความหายากมากๆจำนวนการจัดสร้างอันน้อยนิดจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้มีของเลียนแบบเยอะที่สุด อีกทั้งยังเป็นการสับสนกันอย่างมากสำหรับเหรียญ พระพุทธชินราชหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายกับเหรียญพระพุทธชินราชของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมซึ่งมีความเหมือนกันอย่างมากในรูปลักษณ์และรายละเอียดของเหรียญจนมีหนังสือพระเครื่องหลายฉบับได้พูดถึงการสร้างของเหรียญรุ่นดังกล่าวว่า น่าจะสร้างมาจากโรงงานเดียวกันนั่นเอง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 5 พระผงพิมพ์เล็บมือฐาน7ชั้นหลวงพ่อมนวัดพญาปาหรือวัดคลอง12กรุงเทพมหานคร พระผงรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2463 หลวงพ่อมนคลอง12รังสิตปทุมธานีหลวงพ่อมนท่านเป็นเกจิที่โด่งดังในย่านรังสิตในสมัยปีพ.ศ. 2448 ถึง 2473 เนื่องจากท่านเป็นทั้งพระหมอยา และพระขมังเวทที่มีชื่อเสียงโด่งดังชาวบ้านในย่านรังสิตในสมัยนั้นให้ความเคารพนับถือดุจดังเทพเจ้า พระเครื่องที่หลวงพ่อหม่นสร้างมากมายหลายรุ่นหลวงพ่อหม่นในสมัยนั้นเป็นที่เลื่องลือยิ่งนักแม้กระทั่งพระผงพวกหนุ่มๆในสมัยนั้นก็จะขูดเอาผงผสมให้สาวกินและเชื่อกันว่าสาวๆเมื่อกินแล้วจะหอบผ้าหอบผ่อนตามมาอยู่กับเจ้าหนุ่มทันที ทั้งหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12และหลวงพ่อพันวัดคลอง9ต่างก็เป็นสหายสนิทพายเรือไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกันเป็นประจำแต่ทั้งสองหลวงพ่อต่างก็มีความชอบไม่เหมือนกัน เมื่อใดก็ตามที่ทั้งสองหลวงพ่อได้เดินธุดงค์ในป่าด้วยกันหลวงพ่อหม่นก็จะเสาะหา และเก็บสมุนไพรยาเพื่อนำกลับวัดไปใช้สำหรับปรุงยารักษาชาวบ้าน ส่วนหลวงพ่อพันจะเสาะหาแต่หัวว่านซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญว่าว่านชนิดไหนใช้ไปในทางเสน่ห์เมตตามหานิยมหรืออยู่ยงคงกระพัน หรือว่านชนิดใดใช้แก้พิษหรือมีพิษถึงตายหรือใช้ทำหรือแก้ยาสั่งก็จะเก็บกลับไปปลูกที่วัดคลองเก้า ส่วนพระเนื้อผงพิมพ์เล็บมือ ขัดสมาธิเพชร หลังประทุนซึ่งมีความคล้ายกับพระหลวงปู่อ้นวัดบางจางของหลวงพ่อหม่นที่มียันในพิมพ์ปี 2460 นี้ พระรุ่นนี้ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ส่วนพุทธคุณวัตถุมงคลของท่านจะเด่นทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพัน เมื่อมีใจศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะเกิดเสมอ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรง ไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือ หรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 6 พระสมเด็จเล็บมือเนื้อผงรุ่น2หลวงพ่อผ่องวัดคูหาสวรรค์ธนบุรีกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2464 วัดคูหาสวรรค์หรือวัดศาลาสีหน้าแขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ในอดีตเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐาน โดยมีอดีตเจ้าอาวาสที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ และเป็นเจ้าตำรับพระสมเด็จเล็บมือก็คือพระวิสุทธิสารเถรหรือหลวงพ่อผ่องธรรมโชติโก อดีตเจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์ สุดยอดพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าย่านฝั่งธนอีกรูปหนึ่ง และท่านก็เป็นสหธรรมิกที่สนิทชิดเชื้อกับหลวงปู่ชูวัดนาคปก ทั้งสอง ก็คือหลวงพ่อผ่องและหลวงพ่อชู เป็นศิษย์สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงพ่อผ่องก็คือพระสมเด็จเล็บมือ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2รุ่นก็คือรุ่นแรก สร้างประมาณปีพ.ศ. 2457 ด้านหลังนูนเรียบไม่ปรากฏลวดลายหรืออักขระเลขยันต์ ส่วนรุ่น2สร้างประมาณปี 2464 ด้านหลังจะปรากฏตัวอุณาโลมประทับอยู่ จำนวนการสร้างทั้งสองรุ่นประมาณกันว่าคงไม่เกิน 5,000 องค์ พระสมเด็จเล็บมือหลวงพ่อผ่องมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย แม้ปัจจุบันจะไม่โด่งดังเหมือนพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง หรือรูปใด อีกทั้งพระเครื่องของท่านมีจำนวนน้อยส่วนใหญ่จะอยู่ในครอบครองของชาวฝั่งธนบุรี โดยเฉพาะชาวภาษีเจริญและใกล้เคียง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 7 เหรียญหลวงปู่ดีวัดบ้านยางจังหวัดราชบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ.
2466 หลวงปู่ดีวัดบ้านยางท่านถือเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าของจังหวัดราชบุรี ซึ่งในสมัยนั้นวัดบ้านยางยังขึ้นอยู่กับจังหวัดราชบุรี โดยสมัยก่อนวัดบ้านยางอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ก่อนที่จะมีการแบ่งเขตการปกครองใหม่ทำให้ไปขึ้นกับตำบลโพงมะเดื่อจังหวัดนครปฐม หลวงปู่ดีท่านเป็นพระเกจิยุครุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่งถือเป็นพระเถระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากองค์หนึ่งเลยทีเดียว โดยท่านเป็นเจ้าวาดวัดบ้านยางและเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับพระเกจิอีกหลายๆองค์ ยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง หลวงพ่อเกลี้ยงวัดเฉลิมอาจเป็นต้น หลวงปู่ดีท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านยางเรื่อยมาจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านยาง และเป็นพระอุปัชฌาย์ตามลำดับ ซึ่งในยุคของหลวงปู่ดีนั้น วัดบ้านยางกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ด้วยเหตุที่หลวงปู่ดีท่านมีวิชาอาคมเข้มขลังเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านโพงมะเดื่อ และพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่มีประวัติบันทึกไว้ว่าท่านร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากพระเกจิท่านใด เหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2466 เพื่อเป็นที่ระลึกงานศพของหลวงพ่อดีวัดบ้านยาง คนแก่เล่าต่อๆกันมาว่าหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางปลูกเสกให้ ลักษณะเป็นเหรียญเสมาข้างเรื่อย มีหูเชื่อมสลับคล้องกับสร้อย มีการสร้างโดยกันสองเนื้อคือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างมิได้มีการระบุไว้ ในสมัยก่อนมีพวกพ่อค้าพระ นำเหรียญไปฝนลบคำว่างานศพออกเพื่อหลอกขาย เพื่อจะขายให้ได้ราคาที่เพิ่มขึ้น จำนวนการสร้างมิได้จดบันทึกไว้ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 8 พระเนื้อดินพิมพ์นางกวักแม่โพศพหลวงพ่อเชยวัดท่าควายจังหวัดสิงห์บุรี พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2468 หลวงพ่อเชยท่านเป็นพระสมถะรักสันโดษมักน้อยไม่สนใจยศถาบรรดาศักดิ์ชอบเก็บตัวเองในกุฏิเพื่อบำเพ็ญปฏิบัติตลอดเวลา ฉันอาหารวันละมื้อแบบเอกาท่านมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อช้างวัดตึก หลวงพ่อคงวัดบางกะพี โดยเฉพาะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ สมุทรสาครเป็นต้น วัดท่าควายปัจจุบันเปลี่ยนเป็นวัดเสถียรวัฒนดิษฐ์ เป็นวัดเก่าแก่ย้อนขึ้นไปถึงปลายอยุธยาก่อนเสียกรุง หลวงพ่อพระอุปชาเชยเป็นเจ้าอาวาสรูปที่3ของวัดท่าควาย ท่านเป็นพระผู้เชี่ยวชาญด้านธุดงควัตรและเคยธุดงค์ไปถึงมันทะเล ประเทศพม่า นครวัดนครธมกัมพูชา เป็นพระเถระที่คงแก่เรียนได้วิชาอาคมระหว่างเดินธุดงค์มาเป็นอันมาก โดยเฉพาะการปราบภูตผีปีศาจและการถอดถอนคุณไสยต่างๆ ทำให้ท่านมีพวกหมอไสยเวทมนต์ดำคอยจ้องทำลายท่านอยู่เป็นประจำ แต่ทำอะไรท่านไม่ได้ ว่ากันว่าแม้แต่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขอมเท่านั้นยังยกย่องหลวงพ่อเชยว่า เป็นพระที่มีพลังจิตสูง พระเนื้อดินพิมพ์แม่นางกวักแม่โพศพแม่โคสีแม่โคศพพิมพ์โบราณของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายเป็นพระเนื้อดินพิมพ์โบราณ เป็นที่ล่ำลือกันถึงเรื่องพุทธคุณเรื่องโชคลาภค้าขาย การเข้าหาผู้ใหญ่นำความสุขสมบูรณ์พูนสุข ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเมตตามหานิยมดีเยี่ยม พระรุ่นนี้มีการลงยางรักเก่าไว้แทบทุกองค์เพื่อรักษาเนื้อพระ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 9 พระสมเด็จเนื้อผงผสมชานหมากหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2468 พระพิมพ์หลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้เป็นพระเนื้อผงเก่าแก่ของหลวงปู่โต๊ะ พระพิมพ์นี้หลวงพ่อก้ายเป็นผู้มอบแม่พิมพ์บล็อกด้านหน้าให้แก่หลวงปู่โต๊ะ ต่อมาหลวงปู่โต๊ะได้สั่งให้ช่างแกะแม่พิมพ์ด้านหลังใหม่เป็นยันอยู่ในรูปหยดน้ำ เมื่อสร้างพระเสร็จแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหา และนำพระจำนวนหนึ่งมอบให้กับหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศซึ่งเป็นสหธรรมิกท่าน จึงปรากฏว่ามีผู้ได้รับพระพิมพ์นี้จากหลวงพ่อแช่มเช่นกัน แต่ข้อมูลจากหนังสือบางเล่มระบุว่าหลวงปู่โต๊ะได้รับบล็อกนี้มาจากหลวงพ่อแช่ม ลักษณะของพระชุดนี้จึงเหมือนกับพระของหลวงพ่อแช่มทุกอย่าง เพียงแต่ยันด้านหลังจะผิดกัน ผู้ที่เล่นหาพระพิมพ์นี้จึงควรจดจำเนื้อหาและยันองค์พระให้แม่นยำ แต่อย่างไรก็ตามพระเนื้อผงชานหมากนี้ส่วนใหญ่จะมีสีแดงบ้าง อมส้มหรือแดงอมน้ำตาลบ้าง บางองค์เนื้อจะปะทุออกมาเป็นตะปุ่มตะป่ำ บางองค์ก็พบเป็นทรงบิดเบี้ยว พิมพ์พระส่วนใหญ่ไม่ค่อยสวย และจะพบคราบน้ำมนต์จับอยู่ตามองค์พระเสียส่วนใหญ่ ส่วนผงพุทธคุณที่หลวงปู่ก็ ได้มีการเสาะหามาผสมในการจัดสร้างพระเครื่องชุดแรกนี้ก็มีผงวิเศษที่จัดเป็นเชื้อของผงทั้งหมด โดยในยุคที่หลวงปู่ออกธุดงค์บ่อยๆนั้น หลวงปู่ได้เคยไปธุดงค์ด้วยกันกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ และหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิตอีกด้วย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 10 เหรียญหลวงพ่อวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2483 วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี เป็นวัดสำคัญของเมืองเพชร และเป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี เนื่องจากมีการค้นพบโบราณวัตถุสมัยนั้นจำนวนมากภายในบริเวณวัด และได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะ ของอาณาจักรขอม ซึ่งภายในพระวิหารหลวงที่ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญ คือพระพุทธรูปประธานทรงราชาภรณ์สวมฉลองพระองค์แบบกษัตริย์ นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 8 นิ้ว หัตถ์ซ้ายถือพัดที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดมหาธาตุ ส่วนภายในพระวิหารหลวงนั้น ผนังทุกด้านมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม ทั้งภาพชาดกและเทพชุมนุม ที่หน้าบันประดับด้วยลายปูนปั้น เหรียญหลวงพ่อวัดมหาธาตุจัดสร้างโดยหลวงพ่อชิดวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี ปี 2483 มีพระเกจิชื่อดังในยุคนั้นร่วมปลุกเสกจำนวนมากมายหลายท่าน อาทิหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมเป็นต้น ร่วมปลุกเสกโดยจัดงานพิธีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ พอพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับ และนั่นก็คือ 10 อันดับพระลึกลับพระแปลก พระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่ 11 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ